สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาหอดบ้านแล้ว ลืมเอาโทรศัพท์ไปตลาดพี่น้องค่ะ <coughs> ในหยังมาแน่ ได้กล้วยค่ะพี่น้องกล้วยน้ำว้า ยังท่านสุกจ้ะ หวีนี่สามสิบบาทกล้วยแพงปีนี้ สามสิบบาท แต่เฮ็ดบดพี่น้องค่ะ เฮ็ดบดยี่สิบบาท อันนี้เฮ็ดหูหนูยี่สิบบาทพี่น้อง หัวเพิ่นพอบ่พอเนาะแต่ก็ได้หลายเลยจ้ะเด้อ สี่สิบบาท สิมาแกงพี่น้องค่ะ อันนี้แอปปลาซิวเพิ่นว่าสิบบาทพี่น้อง อันนี้ก่อน นี่หน่อไม้ หน่อไม้ไร่ด้วยจ้ะเด้อยี่สิบบาท <laughs> ไม่ต้องไปหาจ้ะ อันนี้ถั่วเนื้อจ้ะพี่น้องที่มะแกง ที่มะแกงไทยเฮ็ดเนี่ย นี่ห้าบาทจ้ะ ส่วนที่ Tim อยู่นะคะ พี่น้องค่ะ พริกนี่ก็ห้าบาทจ้ะ พี่น้องชะอมห้าบาท แกงไทยเห็ด แล้วได้อีหยังมาพี่น้อง หมากมั่งคุดพี่น้องค่ะ กิโลกิโลสามสิบห้า สามกิโลร้อยเอามาสามโลเลย อยากกินพี่น้องเลย อยู่นอร์เวย์สมาแพงแท้พี่น้องค่ะ มามามา อืม หวาน หวานซ้ำพี่น้อง เบิ่ง ตะไคร้ห้าบาทพี่น้องค่ะ ตะไคร้ห้าบาท มาจิมาทุบใส่แกงเห็ดนี่แหละพี่น้องค่ะ วันนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะเอาไปล้างเนาะค่ะ แตงโมยิบลูกยี่สิบบาท เป็นมาสามหน่วยหาสามหน่วยหาสิบแต่มาหน่วยเดียวเนาะค่ะเนาะ <coughs> อันนี้น้อยหนาจะน้อยหนา น้อยหนาหนังพี่น้อง สี่สิบบาท ความกินนะเด้อจ้ะเด้อ แต่จะกินหมากมังคุดนี่ก่อนพี่น้องจ๋าอยากแห้ง ทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่าใดนี้ร้อย ห้าสิบหกสิบ หกสิบ อันนี้ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง อันนี้เศร้า สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อันนี้ก็ร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยพี่น้องค่ะ โอ้เงินใส่นวลค่ะ เงินใช้นวลจริงๆ สามร้อยนะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวจะพามาอัน แกงเห็ด สู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นตลาดนัดพี่น้องค่ะเป็นตลาดนัดแต่กับเพิ่นกับ <coughs> มีของเด่นเล็กน้อยนำเนาะแต่ก็ที่สำคัญลืมเอาโทรศัพท์ไปนำพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายตอนยางเนาะ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นจิพา จิพามาแกงเห็ดเนาะพี่น้องเนาะคำแล้ว เราจะมาแกงเห็ดนะคะอันนี้มีพริกหอมแดงตะไคร้จ้ะ <coughs> น้ำปลาร้าผงนัว ใส่เห็ดลงไป <coughs> อันนี้เห็ดบดเลยจ้ะเด้อ อันนี้เห็ดหูหนู จากกินจากฮอดบ้านแล้วพี่น้องค่ะ ถึงบ้านแล้ว <coughs> รู้สึกว่าน้ำน้อยค่ะพี่น้อง เอาตำเครื่องแกงมีพริกกับตะไอ หัวหอมจ้ะแต่กระตะไคร้ เพื่อแก้เจ็บท้องนะจ๊ะ ใส่ลงไป ก็เอาน้ำล้างโคกพี่น้องค่ะ เตาแก๊สนี่แห้งๆจ้ะพี่น้อง ตั้งไว้สักพักก่อนเด้อจ้ะเด้อ <coughs> สำหรับ อันนี้ปลาเผา เสียดายพี่น้องซื้อมาดอยเก่าชีกินบ่เบิดเราก็จะมาใส่ ใส่กับแกงเห็ดนี่แหละค่ะ <coughs> เอาน้ำนัวเพิ่นเนาะพี่น้องอยากหยังก็ใส่ไปเนาะอยู่บ้านเฮาแล้ว อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ปุ่นมัน โอ้ อะไรกินอยู่จ้ะอะไรกินอาหารดีๆแหละ แต่ชอบแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ก็มีมีถั่วถั่วเนื้อด้วยจ้ะ อ่า ใบชะอม <coughs> อย่าไปเก็บผักอีตูก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวตั้ง <coughs> ตั้งให้หม้อเดือด ดีๆก่อนเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง แกงเห็ดบ่ได้ใส่อัน <laughs> ผักอีตูเนาะอันนี้ที่ติมาอัดช่ำไว้ในกระถางเลยจ้ะเด้อ ยังมีอีกอยู่จ้ะใส่ซ้ำนี่เนาะจ้ะ มาห้ามาใส่อันนี้ห้าวัน โอ้ย อ่อน มาใส่บักทั่วจ้ะพี่น้อง ใส่บักทั่วใส่ถั่ว ถั่วเนื้อเลยจ้ะเด้อ นะคะ นี่เราใส่ที่หลังเนาะ ความร้อนนี่บ่ต้องเอาถึงจ้ะพี่น้องมนุษย์เนาะ อยู่พุ่นกับว่าหนาว <laughs> แต่ก็สู้อยู่ได้จ้ะอยู่เมืองไทยเฮาอยากอยากกินหยังเฮาก็ได้กินพี่น้องค่ะ อยู่พุ่นก็ได้กินจ้ะ แต่ มันเป็นกับข้าวสไตล์ฝรั่งเนาะ มันบ่แม่นแบบลาวๆเนาะ กินผู้เดียวเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องมาห่วง ว่าเป็นหยังบ่ใส่ช้อนกลางเนาะจ้ะ คุณสาบ่กินน้ำจ้ะ จางหน่อยนึงพี่น้อง เดี๋ยวจะ ไปเอาน้ำปลามาเติม ใส่ไปเลย หรือว่าเติมที่หลังก็ได้เนาะค่ะ นี่ ปิดฝาอีกรอบเนาะ สุดยอดรอให้สุกกันนะจ้ะ มาเปิดอีกรอบพี่น้อง อ่าปิดแก๊ส ค่ะหน้าตาแกงเห็ด บดใส่เห็ดหูหนูใส่บักทั่ว ใส่ชะอมใส่บักอีจูเนาะอยากกินหยังก็ใส่ไปแต่กับปลาเหลือจ้า เป็นหน้าตาจังซี่ละค่ะ อ่าเผ็ดอยู่ด้วยจ้ะเพราะว่า กินเผ็ดบ่ได้เนาะจ้ะหน้าตาจะประมาณนี้นะคะเนาะ อันนี้คือสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่ไปเติมน้ำปลาเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะติ๋มจะบ่ตั้งบ่กินให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อแค่เฮ็ดให้เบิ่งเนาะวิธีทำของติ๋มเนาะ สไตล์ไผสไตล์มันเนาะพี่น้องแกงเล่าๆจ้ะโอเคจ้ะติ๋มก็ขอฝาก ช่องชีวิตมีดีหลายสไตล์ Tim channel นำในเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พามา เฮ็ดกินเนาะไปไปตลาดได้หยังมาแต่ก็มาเฮ็ดกินเนาะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณ เอ่อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ เอฟ ซี เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเลยจ้ะเด้อขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ